ฉีดร่องแก้มช่วยให้เส้นตรงร่องแก้มหายได้ไหมได้ค่ะ ได้เลยได้เลย คือการแก้ร่องแก้มอ่ะเราจะไม่ถมที่ไปที่ร่องแก้มเลยนะ เพราะว่าหน้ามันจะดูอูม แล้วก็หน้าจะดูเป็นลิง สิ่งที่ควรทำอันดับแรกนะคะ เช็คก่อนว่าเฮ้ยผิวฉันหย่อนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผิวหย่อนให้ไปแก้ผิวหย่อนก่อน การแก้ผิวหย่อนอ่ะหน้ามันจะโดนดึงขึ้นแล้วร่องแก้มก็จะแบบดูดีขึ้นประมาณหนึ่งเลย สอง ก็คือเช็คเรื่องของ volume loss volume loss ตำแหน่งไหนบ้างที่จะทำให้ร่องแก้มมันแบบอาการหนักขึ้น หนึ่ง ก็คือบริเวณหน้าแก้ม สอง คือข้างจมูก ไปเช็ค สอง จุดนี้ก่อนนะคะ วิธีการเช็คหน้าแก้มว่า volume loss ไหมให้เราแบบก้มหน้าแล้วก็มองขึ้นข้างบน ถ้าเห็นเป็นแอ่งสามเหลี่ยมอันนี้คือมี volume loss แหละก็สามารถเติมฟิลเลอร์บริเวณนี้ได้ แล้วก็จุดบริเวณข้างจมูกมันจะเห็นเป็นเงาสามเหลี่ยมตรงนี้ทุกคน คือเวลาแก่ขึ้นอะตรงนี้มันจะถอยไปด้านหลัง เออ ซึ่งก็ทำให้ร่องแก้มมันดูชัดมากขึ้นได้ จุดนี้ก็สามารถเติมฟิลเลอร์ได้ค่ะ ส่วนการเติมที่เส้นเลยอ่ะเป็น step สุดท้ายที่ควรทำ ก็แก้ผิวหย่อนก่อน แก้ volume loss ก่อน แล้วก็มาประเมินอีกทีนึงว่าแบบเฮ้ยเราโอเคกับกับร่องแก้มหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังก็ไป step ที่ สาม ก็คือการเติมบริเวณใต้เส้นเลยค่ะ